สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนนะคะ กับช่วงเวลาดีๆ ของ Shopping Network สถานีที่คุณสามารถช้อปปิ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงแบบนี้ค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะ ก็อยู่กับคุณเจแล้วก็ซาร่าแชร์ค่ะ
ใช่ค่ะ เห็นเราสองคนแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องมีสินค้าดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ เห็นเราสองคนแน่นอนเราเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
แล้วปัญหาของผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของผิวพรรณค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแห่งวัยนะคะ ปัญหาผิวหมองคล้ำ จุดด่างดำแล้วก็ผิวหย่อนคล้อย
ค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีสุขภาพผิวดีขนาดไหนนะคะ รับประกันเลยว่า 4 ปัญหานี้หลักๆเลยนะคะ ต้องเจอกันแทบทุกคนค่ะ
ใช้แล้วยิ่งสภาพแวดล้อมปัจจุบันนี้นะคะ ค่อนข้างเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลย ทั้งเรื่องของแสงแดดเดี๋ยวนี้แดดจ้ามาก
ค่ะเรื่องของมลภาวะ
นะคะ ใช่นะคะ
ฝุ่นละอองต่างๆนะคะ
ค่ะ
ไหนจะเรื่องของความเครียดด้วย
ซึ่งล้วนแล้วแต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะรับมืออย่างไรค่ะ
ค่ะ
เชื่อแน่ว่าหลายคนนะคะ จะไปพึ่งพาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่ช่วยชะลอวัยนะคะ รวมทั้งช่วยแก้ไขปัญหาผิวพรรณที่คุณกำลังประสบปัญหาอยู่ แต่ว่าระยะเวลาของการใช้ผลิตภัณฑ์แต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนใช้เป็นปียังไม่หายเลย
ยังไม่เห็นผลเลยนะคะ
ใช่
แล้ววันนี้ค่ะเรามีนวัตกรรมใหม่ที่เรียกได้ว่า Exclusive มากๆนะคะ
ว้าว
มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ ต้องแบบว่ารับรองว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน
ไม่เคยเห็นไม่พอไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำสิ่งที่เรากำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ ฟังให้ชัดเลยค่ะ เรียกว่ารกพืชค่ะ
ก็คือ livingProog Phyto Placenta ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าเป็นสารสกัดจากโปรตีนแท้ๆเลย ซึ่งสกัดมาจากหน่อแล้วก็เมล็ดของต้นบีท
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าต้นบีทเนี่ยได้รับการขนานนามค่ะว่าเป็นต้นไม้แห่งความเยาว์วัยค่ะ
และสำหรับคำถามนะคะของคำว่ารกพืชคืออะไรนะคะ ดีอย่างไรและดีกว่ารกแกะขนาดไหนนะคะ ผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราค่ะ คุณพฤทธินัยหมื่นแก้ว Brand Manager and Skincare Specialist บริษัท livingProog ประเทศไทยค่ะ อยู่ทางด้านนู้นค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณนางแบบด้วยนะคะ
ค่ะ
แหมคำถามที่เราอยากจะรู้สงสัยมาก เชื่อว่าหลายคนไม่เคยได้ยินคำว่ารกพืชมาก่อนค่ะ คงต้องถามคุณพฤทธินัยแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
รกพืชคืออะไรคะ
รกพืชคือสารสังเคราะห์โปรตีนบริสุทธิ์จากพืช ซึ่งสารสังเคราะห์โปรตีนบริสุทธิ์จากพืชเนี่ยนำมาบรรจุลงในเครื่องสำอาง
ค่ะ
แล้วส่งผลลัพธ์ที่น่าทึ่งต่อผิวพรรณทั้งในแง่ของความหย่อนคล้อย ริ้วรอย
ค่ะ
เรื่องเมลานินสีผิวนะครับ แล้วก็เรื่องความสูบฉีดออกซิเจนบนผิวหน้า
ค่ะแล้วกระบวนการทำงานของรกพืชเนี่ยนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ดูแลผิวของเรานี่ยังไงบ้างคะ
ปกติผิวเราเนี่ยก็เจอมลภาวะแสงแดดแล้วก็ความเครียดใช่ไหมครับ
ค่ะ
กระบวนการทำงานของออกซิเจนที่ชั้นผิวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปและมันก็ไม่สมบูรณ์ แต่รกพืชตัวนี้จะช่วยเติมเต็มออกซิเจน แล้วก็ปรับสมดุลของออกซิเจนเนี่ยให้หมุนเวียนเป็นปกติ ผิวหน้าก็จะกระจ่างใสขึ้นถัดจากนั้นนะฮะก็เป็นการทำงานของคอลลาเจน
ค่ะ
คือรกพืชเนี่ยจะไปเติมเต็มคอลลาเจนเนี่ยให้มันมีความกระชับมากขึ้น นอกจากเรื่องของคอลลาเจนแล้วก็เรื่องออกซิเจนแล้วเนี่ยก็ยังช่วยเรื่องของเมลานินด้วยรกพืชเนี่ยจะช่วยให้เมลานินเนี่ยทำงานอย่างปกติไม่ทำงานมากไป เพราะทำงานมากไปปุ๊บผิวเราก็จะคล้ำแต่รกพืชเนี่ยเข้าไปหยุดการทำงานของเมลานิน ผิวเราเนี่ยก็จะขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น แล้วก็จะ maintain ในระยะยาวต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นที่
อืม
ขาวขึ้นปุ๊บ
ค่ะ
หยุดใช้หรือ
แล้วก็กลับมาหมองใหม่
กลับมาหมองใหม่ใช้ไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ โอ้ยก็เห็นถึงความแตกต่างแล้วนะคะ ว่ารกพืชเนี่ยสามารถลงไปจุดล้ำลึกสุดของเซลล์ผิวเรานะคะ ช่วยให้ระบบของการไหลเวียนออกซิเจนภายในผิวดีขึ้น ความแตกต่างจากรกแกะล่ะคะ
รกแกะเนี่ยด้วยความเป็นสารสกัดจากสัตว์นะครับ
อืม
สัตว์เนี่ยก็จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนก็เหมือนคนนะครับมีฮอร์โมนเพศ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนเพศตัวนี้อาจจะกระทบหรือมีผลข้างเคียงกับผิวพรรณได้แต่รกพืชเนี่ยแน่นอนเป็นพืชเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงจะไม่มี
ค่ะ
ทีนี้รกพืชนำมาสกัดแล้วก็บรรจุผลิตภัณฑ์ของ livingProog ได้อย่างไรอะคะ
ใช่ ก็เราเป็นการสังเคราะห์โปรตีนบริสุทธิ์ในห้องแลบในฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนะครับมีสถาบันรองรับเรียบร้อยแล้วมีใบการันตีด้วยว่าเราสกัดได้คุณภาพมาตรฐาน
อืม ค่ะ
GMP นะครับและเราก็นำมาบรรจุลงไปในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า
อืม ค่ะ
livingProog
ค่ะ
ข้างหน้านี้
แบ่งได้เป็นกี่ประเภทอะคะ
การดูแลผิวนะครับอันดับแรกเลยต้องเริ่มต้นจากการทำความสะอาดที่ถูกต้องและก็เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากตัวรกพืชการทำความสะอาดโดยรกพืชที่ชื่อว่า Light Cell Cleanser Complete
ค่ะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดผิวโดยไม่ทำให้ผิวแห้งตึงตัวถัดไปก็เป็นโทนเนอร์
ค่ะ
โทนเนอร์ตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากรกพืชเหมือนกันจากต้นบีดนะครับหยดลงบนสำลีแล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าอีกครั้งเพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการรับครีมบำรุง
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับช่วยกระชับรูขุมขน
แล้วถ้าเราอยากจะผลัดเซลล์ผิวล่ะคะ
ถ้าอยากจะผลัดเซลล์ผิวใช่ไหมครับแนะนำตัวนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะครับเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวเรียกได้ว่าทาลงบนผิวหน้าปุ๊บแล้วก็ถูวนเบาๆค่อยๆนะครับ
เหมือนสครับไหมคะ
ใช่เหมือนสครับแต่ตัวนี้ตัวเซลล์เนี่ยมันจะหลุดออกมาให้เห็นเลยเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่าเซลล์มันหลุดออกมาแล้วหน้ามันก็จะกระจ่างใสขึ้นทันทีเลย
ค่ะ ที่บอกว่านวัตกรรมก้าวกระโดดเนอะอันนี้คือการทำความสะอาดแล้วต่อไปเป็นการบำรุง
สาวๆหลายคนก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็แบบอยากขาวเพราะว่ามีปัญหาเรื่องผิวคล้ำ
ใช่ ค่ะ
บางคนก็อยากจะผิวกระชับไม่หย่อนคล้อยเพราะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยบางคนก็มีปัญหาเรื่องผิวแห้งมากก็ต้องการการบำรุงอย่างล้ำลึก และที่สำคัญเลยบางคน ต้องการแบบใช้ผิวหน้าเนี่ย
อืม
อย่างรวดเร็วเพราะว่าต้องไปงานหรือต้องไปออกงานอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็จะมีการดูแลผิวแบบเร่งด่วนทั้ง4แบบความต้องการของผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ใน livingProog Phyto Placenta คือถ้าอยากจะขาวเนี่ยอยากจะขาวใสก็แนะนำตัว
อ่า
Whitening Phyto Placenta Whitening เขาก็จะช่วยในเรื่องของเมลานินการทำงานของเมลานินเนี่ยมันน้อยลงหรือแทบไม่ทำงานเลย
ค่ะ stop เซลล์ผิว
ใช่ผิวเราก็จะขาวขึ้นแต่ถ้ามีความกังวลเรื่องริ้วรอย
อ่า
ค่ะ
ก็แนะนำ Phyto Placenta ที่แก้ปัญหาริ้วรอยก็จะเข้าไปเติมเต็มริ้วรอยให้มันตื้นขึ้นมันจะค่อยๆเห็นผล
อืม
ใช้ไปสักประมาณ3สัปดาห์เนี่ยก็จะรู้สึกได้แล้วว่า
อืม
ริ้วรอยมันลดลงกว่าครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ
3 สัปดาห์เท่านั้น
ในส่วนของ ผิวแห้งนะคะ
ก็ใช้ livingProog Hydration
อืม
ตัวนี้เป็นการเติมความชุ่มชื้นแบบล้ำลึก
ค่ะ
เรียกได้ว่าเติมความชื้นแบบ24ชั่วโมงเลย
แล้วก็ชุดเร่งด่วนอันนี้สนใจมากเลย
ชุดเร่งด่วนเนี่ยเหมาะกับสาวๆที่อาทิตย์หน้าต้องใช้ผิวหน้าละในการออกงานหรือว่า
ต้องโชว์
ใช่ต้องโชว์หรือว่าหน้าแบบหมองมากริ้วรอยเยอะจังเลยไม่ไหวแล้วฉันต้องการที่แบบเร่งด่วน
ค่ะ ค่ะ
ก็แนะนำ Phyto Placenta Plant Botox
ค่ะ
อืม ค่ะ
มันมีฤทธิ์เหมือนกับโบท็อกเลยเรียกได้ว่าไปช่วยคลายมัดกล้ามเนื้อที่ผิวหน้าประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นไปตามคลินิกแต่เรียกได้ว่าแทบไม่แตกต่างเป็นน้องๆคลินิกเลย
ใจ ค่ะ
ใช้เพียงครั้งแรกนะครับริ้วรอยก็รู้สึกได้ว่ามันตื้นลงและถ้าใช้ติดต่อกันเนี่ยในระยะเวลาประมาณ3สัปดาห์เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต่างจากการไปเข้าคอร์สเสริมความงามในคลินิกเลย
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ปัญหาของสาวเอเชียโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเขาจะเป็นห่วงเรื่องของรอยหมองคล้ำเดี๋ยวเราจะทดสอบเรื่องของ whitening ให้ได้ดูกัน
ครับผมดีเลยครับเพราะว่าสาวๆหลายคนก็คงกังวลเรื่องผิวหมองคล้ำนะครับคุณแชร์
ค่ะ ใช่แล้ว
ยังไงเดี๋ยวแชมป์ขอแนะนำตัว whitening ดีกว่า
นี่เลยตัวนี้
whitening ตัวนี้นะครับก็สกัดจากรกพืชบริสุทธิ์ในปริมาณที่เข้มข้นเหมือนกันและโดยเฉพาะเราจะเน้นในเรื่องของส่วนที่ ลดการทำงานของเมลานินในชั้นผิวนะครับเดี๋ยวให้น้องนางแบบลองใช้ให้ดูดีกว่าว่ามันซึมง่ายแค่ไหนมันน่าสนใจแค่ไหนนะครับ
อ๋อดีเหมือนกัน ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผิวหน้าดูสดชื่นขึ้นไหมคะ นะคะตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
ใช่ครับแน่นอนครับคุณแชร์ด้วยความที่ว่ามันเป็นรกพืชบริสุทธิ์นะครับสัมผัสแรกที่น้องนางแบบได้นั่นคือความสดชื่น
ค่ะ
ใช้ไปปุ๊บมันจะ fresh
โอ้
up เลยผิวหน้ามันจะดูสดชื่นเลย
ใช่ งั้นช่วงท้ายนี้เนาะให้คุณแชมป์ได้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับรกพืชดีกว่าค่ะ
ก็อยากจะบอกกับสาวๆทุกคนนะครับว่าเปิดใจให้กับรกพืชนวัตกรรมใหม่นะครับไม่ต้องไปพึ่งมีดหมอไม่ต้องไปพึ่งการศัลยกรรมแต่ให้โอกาสรกพืชแล้วจะรู้ว่าความบริสุทธิ์ของรกพืชเนี่ยแบบเพียวเนี่ยมันช่วยให้ผิวหน้าคุณดีขึ้นได้จริงๆนะครับ
อย่าลืมเปิดใจนะคะแล้วสิ่งนี้จะตอบโจทย์ให้กับผิวพรรณของคุณได้อย่างแน่นอนทั้ง4 ประการที่เป็นปัญหาผิวคุณค่ะต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรารวมทั้งนางแบบด้วยนะคะสำหรับวันนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะค
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนางแบบค่ะ
รับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมตอนนี้นะคะสามารถเปิดผิวใสอ่อนวัยกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื่นได้ก่อนใครตอนนี้นะคะกับผลิตภัณฑ์ livingProog Phyto Placenta ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะอยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นของคุณผู้ชมอีกในไม่ช้านี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ในเซตปกติของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเจลล้างหน้านะคะ แล้วก็สครับนะคะ แล้วก็ eye gel ค่ะ ซึ่งเซตนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 1,990 บาทค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องความขาวใสนะคะ ก็จะเพิ่มตัวนี้เข้าไปค่ะ นั่นก็คือ Whitening นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,400 บาทค่ะ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการดูแลเรื่องริ้วรอยเป็นพิเศษนะคะ ก็ต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไปค่ะ Renewing นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,400 บาทค่ะ หรือว่าต้องการที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ Night Hydration ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 2,600 บาทค่ะ
และสำหรับใครนะคะอยากจะดูแลผิวล้ำลึกเป็นพิเศษนะคะต้องตัวนี้เลยนะคะ Plant Botox ค่ะราคาจะอยู่ที่ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ
อย่ารอช้านะคะ โทรมาหาเราที่เบอร์ 027903388 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะและยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเพราะว่า Shopping Network จะให้ความพิเศษกับคุณสำหรับใครที่โทรมาสั่งซื้อกับเรานะคะเรามอบนี้ให้เลยค่ะโทนเนอร์ค่ะมูลค่า jayaries250 บาท อย่ารอช้านะคะคุณผู้ชมโทรมาหาเราค่ะ 027903388 คุณจะได้เป็นอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่เปิดใจรับรกพืชเข้ามาบำรุงรักษาดูแลผิวพรรณของคุณได้ก่อนใครด้วยนะคะ ทั้งความกระจ่างใส ความอ่อนวัยแล้วก็ความไม่แห้งตึงด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็อย่ารอช้าด้วยค่ะสำหรับ livingProog ชุดนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราทั้งคู่แล้วนะคะ ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ